นี่ ทำไมนายโยนกระดองของมันทิ้งล่ะ มันมีเนื้ออยู่เยอะเลยนะ เมื่อวานงูที่เรากินไม่ได้ทำให้อิ่มท้องเลย ว่างมากตอนนี้กระดองนั่นอร่อยจะตายแต่เขาโยนมันทิ้งเฉย เสียของจริงๆ ถ้าเธออยากจะกินกระดองมันก็ตามใจ งั้นก็กินของปูตัวอื่นไปด้วยก็แล้วกัน ทำไมงั้นล่ะ ครึ่งหนึ่งเป็นของฉันเป็นคนจับมานะ ปูพวกนี้ถ้าเธอกินมันมากเกินไปจะไม่สบายท้องได้นะ โดยเฉพาะไข่ของปูในกระดองจะทำให้ร่างกายของมนุษย์ไม่ค่อยสบาย อืม กลิ่นดีจัง นี่ถ้ามีซอสซะหน่อยคงเลิศมากเลยล่ะ คืนนี้พวกเราจะอยู่ที่ชายหาดต่อไปไม่อีกได้แล้วล่ะ พวกเราต้องเข้าไปในป่าเพื่อสร้างที่หลบภัยที่สามารถกันลมได้ ป่าเหรอ ใช่แล้ว เธอก็เห็นแล้วนี่ เมื่อคืนอุณหภูมิมันต่ำมาก ถ้าหากคืนนี้พวกเรายังอยู่ที่นี่ต่อ ถ้าไม่หนาวตายก็เป็นไข้แน่ๆ ทำไมในป่า ทำไมต้องในป่าล่ะ พวกเราสร้างที่หลบภัยตรงชายหาดไม่ได้เหรอ ในป่ามันมีต้นไม้กับวัสดุอื่นๆที่มากพอสำหรับการสร้างที่หลบภัยและพวกเราก็สามารถหาอาหารเพิ่มได้ด้วย ก็ได้ เอาตามที่นายว่าก็แล้วกัน งั้นพวกเราจะไปหลังจากกินเสร็จใช่ไหม ไม่ล่ะ ก่อนที่พวกเราจะไปเราต้องเตรียมน้ำกันก่อน ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราต้องทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือเพื่อที่จะให้แม่คาดกับทีมช่วยเหลือ ต้นมะพร้าวพวกนี้สูงเกินไปมันอันตรายนะ หรือเธอจะลองล่ะ ฉันไม่ได้จะปีนหรอก แต่เธอชอบกินน้ำอยู่เรื่อย เพราะมะพร้าวที่เหลือบนพื้นมันไม่พอสำหรับพวกเราสองคน นี่นายต้องการจะทำอะไร นี่เป็นวิธีการปีนต้นไม้ที่ฉันเรียนรู้มาจากทีวีซึ่งเรียกว่าเชือกสองเท้า หลักของวิธีนี้คือการใช้เชือกทำให้เป็นสองเท้ายึดติดกันต้นไม้เพื่อเพิ่มแรงเสียดทาน และเชือกระหว่างสองเท้าจะยึดต้นไม้ไว้ด้วยเผื่อว่าพลาดตกลงมา ปีนต้นมะพร้าวนี่ยากกว่าที่เราคิดอีกนะเนี่ย ลำต้นมันเรียบจนมือจับได้ยาก ถ้าเราไม่ระวังร่วงลงไปแน่ ฟู่ มันอาจจะดูอันตราย ในที่สุดเราก็ปีนขึ้นถึงยอดแล้ว เอลิน ถอยออกไปไกลๆ ฮะ โอเค มีมะพร้าวเยอะแยะเลย แค่นี้น่าจะพอแล้ว ดีเลยมะพร้าวสดๆพวกนี้แตกต่างจากมะพร้าวแก่ตรงที่ให้น้ำมากกว่าสองเท่า เธอถือมะพร้าวพวกนั้นไว้ทำไมล่ะ ไม่หนักเหรอ โยนทิ้งไปเถอะ โยนทิ้งมะพร้าวพวกนี้เป็นแหล่งน้ำของเรานะ ยิ่งกว่านั้นกว่าจะเก็บมาได้ไม่ใช่ง่าย นายพูดว่าให้โยนทิ้งได้ยังไง เอาเถอะ แต่เธอต้องรู้ไว้ด้วยนะว่าถ้าเธอดื่มน้ำมะพร้าวมากเกินไปเธอจะอ้วกและท้องเสีย เธออยากจะท้องเสียหลายครั้งในที่ที่เต็มไปด้วยงูตะขาบหนูและหนอนแมลงงั้นเหรอ อือ เมื่อก่อนตอนที่เราดูรายการทีวีเราคิดว่าการเอาตัวรอดในป่าดิบนี้น่าสนุกดี แต่พอมาเจอประสบการณ์จริงแล้ว เรากลับอยากกลับไปที่ห้องและนอนหลับให้สบาย เรารู้เสมอว่าในตอนในมุมมืดของพวกนั้นมีสายตาของสัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนจ้องมองเราอยู่ นี่กินสิ อย่าเอาริมฝีปากโดนขอบนะ อืม นายมองหาอะไรอยู่น่ะ ทำไมเธอถามอย่างนั้นล่ะ ก็ตลอดทางนายเอาแต่สำรวจพุ่มไม้ ต่อให้โง่แค่ไหนก็รู้ว่านายกำลังหาอะไรอยู่ เธอจำงูที่พวกเราเจอเมื่อวานได้ไหม แน่นอนสิ งูชนิดนั้นมักจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำและออกมาล่าเหยื่อและออกมาล่าเหยื่อแถวนั้น นายหมายความว่าแถวนี้ใกล้แหล่งน้ำงั้นเหรอ ยินดีด้วย เธอตอบถูก แต่น่าเสียดายฉันไม่มีรางวัลให้เธอหรอกนะ <laughs> แต่ป่าแห่งนี้กว้างใหญ่มาก นายจะรู้ได้ไงว่าแหล่งน้ำจืดอยู่ที่ไหน อย่าบอกนะว่าขึ้นกับดวง เป็นไปไม่ได้หรอก เราสามารถฝากชีวิตไว้กับโชคชะตาได้ มีเพียงความรู้ที่ช่วยเอาตัวรอดบนเกาะร้าง นั่นมันถนนไม่ใช่เหรอ ถนน ถ้าลองดูให้ดี เธอจะเห็นว่ากิ่งไม้กับใบไม้มันเป็นรูดไปทางข้างๆ ในทิศเดียวกัน ถ้าฉันเดาถูกมันน่าจะเป็นทิศทางของสัตว์ป่า ฉันเห็นแล้ว สัตว์กับคนมันเหมือนกัน พวกมันต้องดื่มน้ำ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าเป็นเส้นทางของสัตว์ป่านี้อาจจะมุ่งไปที่แหล่งน้ำ ช่างเป็นนักเรียนที่เก่งจริงๆ เข้าใจปัญหานี้ได้เร็วมากเลย ทำไมฉันไม่รู้สึกเหมือนว่านายชมฉันเลย ทำไมจะไม่ล่ะ เธอคิดมากไปแล้ว นายรู้เรื่องเดินป่าเยอะขนาดนี้ได้ยังไง นายเป็นคนประเภทที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งเหรอ เธอคิดอย่างนั้นเหรอ แล้วไม่ใช่เหรอ เธอมองว่าฉันเป็นคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งที่ไม่มีประสบการณ์จริงก็ได้นะ ป่าแห่งนี้ใหญ่กว่าที่เราคิด เราหาแหล่งน้ำไม่เจอก่อนเที่ยงเราจะจุดไฟเพื่อจะได้ได้ไม่เอาเริ่มจุดไฟเพื่อจะได้ไม่เลยเวลาแสงอาทิตย์ เป็นอะไรไป ซินเทียนายได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงนี่บางที ทางนี้ นี่ สุดยอดเลย ซินเทียน พวกเราเจอแหล่งน้ำแล้วล่ะ โชคดีจริงๆ พวกเราหาแหล่งน้ำที่นี่เจอตั้งแต่กลางวันเลย ไม่ต้องข้ามช่วงเวลาก่อกองไฟ เดี๋ยวก่อน เธอดื่มมันไม่ได้นะ ฉันรู้น่า มันมีแบคทีเรียในน้ำ เลยดื่มไม่ได้ ฉันรู้ดี เราแค่อยากเตือนเธอเฉยๆ ทำไมถึงโกรธขนาดนี้ด้วยล่ะ พวกเราไม่ตั้งเต็นท์ใกล้แม่น้ำล่ะ แบบนี้สะดวกไม่สะดวกกว่าเหรอ ทำไมพวกเราถึงเข้าไปในป่าอีก ถ้าเธอตั้งแคมป์ที่ริมแม่น้ำมันอาจจะเสี่ยงในการพบกับสัตว์ป่าที่กำลังมองหาน้ำ นี่ยังไม่พูดถึงถ้าฝนตกอาจจะมีน้ำป่าอีก ตรงนี้แหละ ต้นไม้มีต้นใหญ่ล้อมรอบ และมีพุ่มไม้พื้นราบเรียบแถมยังไม่ไกลจากแหล่งน้ำ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดแต่มันก็เหมาะที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้ ฉันจะไปก่อไฟหาไม้เพื่อสร้างเต็นท์นะ เธอลองไปเดินดูรอบๆ หาใบไม้ใหญ่ๆมา ถ้าหาไม่เจอก็เอาพวกกิ่งไม้จากต้นไม้มาก็ได้ โอเค ป่าแห่งนี้มีความชื้นสูงนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ให้ไม้ส่วนใหญ่เลยยังชื้นอยู่ เราต้องทำให้ไม้บางส่วนแห้งเพื่อเก็บไว้เผื่อในตอนที่หาไม้แห้งไม่ได้ ดูจากอาทิตย์แล้วตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสอง เราเหลือเวลาแค่ช่วงบ่ายซึ่งพอทำเต็นท์ฝั่งเดียวเท่านั้น เราเราจำว่าเดินผ่านตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่เท่าแขนเราของเราอยู่ พวกเราสามารถใช้มันทำเต็นท์ได้ แค่ว่าเราจะใช้อะไรตัดต้นไม้ได้บ้าง มีดก็มี แต่มันก็สั้นเกินไป ใช่แล้ว มันมีรายการเรียลจิสติกโชว์ของเยอรมันเคยสอนวิธีทำขวานหินด้วยค้อน ขวานหินด้วยสองก้อนนี่ ก้อนนี้ไม่เลวแฮะ แต่เราไม่มีเวลาพอที่จะทำขวานแล้ว ใช้หินคมๆที่แตกจากหินก้อนใหญ่ลำบากเกินไป เราต้องใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงเพื่อตัดต้นไม้แค่ต้นเดียว แต่โชคยังดีที่เราต้องการเต็นท์ต้องการต้นไม้แค่สามต้น ต่อไปก็ตัดกิ่งพวกมัน บ่ายนี้เราตัดต้นไม้ได้แค่เก้าต้นเอง แต่เราต้องรีบกลับแล้ว ไม้พวกนี้รวมกันน่าจะหนักกว่าสามสิบกิโลกรัม เราเคยช่วยพ่อแบกต้นอ้อยตอนหน้าร้อนกลายเป็นว่ามันช่วยเราได้เยอะเลย ซินเทียน นายกลับมาแล้ว แทนแทน ดูสิว่าฉันเจออะไรมา ใบกล้วยเต็มไปหมดเลย เธอไปเจอมันที่ไหนน่ะ มันมีป่ากล้วยอยู่ห่างออกไปหนึ่งไมล์จากริมแม่น้ำ แต่ลำต้นพวกมันสูงเกินไป ฉันเลยเก็บมาได้แค่ใบเล็กๆด้านล่าง โอเคแล้วล่ะ มันมีจำนวนเพียงพอที่เราจะใช้แล้ว พวกเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ ตอนนี้เลย พวกเรามีเวลาน้อยเกินไปที่จะหาวัตถุวัตถุ เรามาสร้างที่กำบังเล็กๆเพื่ออาศัยในหนึ่งคืน ที่อากาศหนาวแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ใช้ประโยชน์จากเปลือกไม้โดยมัดกิ่งของพวกมันไว้นี่เอง แท่งไม้ผนัง ฝั่งหนึ่งของเต็นท์จะเป็นการรวบรวมของแท่งไม้และผนัง และใบพวกนี้เราควรจะมัดมันไว้กับต้นไหม ไม่หรอก พวกเราแค่จะใช้มีดตัดมันจนไปถึงปลาย ตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ให้เป็นสองกิ่งที่เล็กลงจากนั้นเหลาปลายให้แหลม จากนั้นก็ตอกมันลงพื้น สุดท้ายก็เอากำแพงมาพิงไว้อีกด้านหนึ่ง นี่คือเต็นท์ของพวกเราเหรอ ทำไมมีแค่ด้านเดียว อย่าเพิ่งดูถูกมันนะ มันอาจจะมีแค่ด้านเดียว แต่มันช่วยความอบอุ่นจากกองไฟให้อยู่กับพวกเราได้ เท่านี้ก็ สร้างเต็นท์แบบห่วยๆ ได้รับหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคะแนน เท่านี้ก็อะไร เอ๊ะ เท่านี้ก็ให้พวกเราอุ่นพอ เยี่ยมจริง แค่นี้เราก็โดนระบบนี่หัวเราะเยาะแล้ว